อัสสลามุอะลัยกุม แล้วก็สวัสดีนะครับ ผมอับดุลเราะห์มาน พลสวัสดิ์นะครับ ผู้ก่อตั้งโครงการสร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารให้เป็นยานะครับ และบริษัท ADP Fatoni 1442 จำกัดนะครับ โครงการนี้นะครับ ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องนะครับ ทุกเชื้อชาติศาสนา ว่าแท้จริงแล้วนะครับ สาเหตุการเจ็บป่วยของเราเนี่ย ความดัน ไขมัน เบาหวาน หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง มะเร็งต่างๆ พวกเนี้ย มันสามารถที่จะรักษาให้หายได้ด้วยการปฏิบัติของตัวเราเอง ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ และมาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของการกินหรือการบริโภคเป็นหลัก เพราะโรคมาจากการกิน เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดจะต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากบรรยายผ่านไลฟ์สด ซึ่งผมจะมีบรรยายออกไปเรื่อยๆ นะครับ อินชาอัลลอฮ์ ในขณะเดียวกันนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อใหม่นะครับ ก็คือเป็นช่อง TikTok นะครับ เป็นช่องใหม่ แต่จริงๆ แล้วผมบรรยายมาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ในหัวข้อทำอย่างไรให้หายป่วยด้วยตนเองนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ กับการบรรยายเก่าๆ นะครับ ในชื่อของผมเองใน Google ได้นะครับ อับดุลเราะห์มาน พลสวัสดิ์ แต่นะครับ การบรรยายที่ผ่านมานะครับ จะเป็นการบรรยายเฉพาะกลุ่มมากกว่า ก็คือจะเป็นการบรรยายเฉพาะกลุ่มมุสลิมหลักๆ นะครับ แต่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการบรรยายที่เป็นรูปแบบที่ฉบับสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านสามารถที่จะฟังได้นะครับ ทุกเชื้อชาติศาสนานะครับ ฟังได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับมวลมนุษยชาตินะครับ ถ้าเติ้นอยากพบของจริงนะ ความรู้สุขภาพที่แท้จริงนะ ไม่มีโฆษณาชวนเชื่ออะไรทั้งสิ้นนะ บอกได้เลย ไม่มีระบบทุนนิยมอะไรทั้งสิ้น เติ้นมาฟังช่องนี้แล้วไม่มีพบกับคำว่าผิดหวัง เพราะบอกแล้วว่า ทำอย่างไรให้หายป่วยด้วยตัวของเติ้นเอง เติ้นต้องทำ เติ้นต้องปฏิบัติ ผมจะบอกแนวทางที่ถูกต้องให้เท่านั้น อามีน